เสาก็สูง
ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลัง เอ่อ ย้ายน้องจันเจ้าจากคอกนี้นะครับ คอกนี้มันเริ่มชื้นแล้วนะครับแล้วก็น้องจันเจ้าไม่ค่อยมีที่วิ่งเล่นเท่าไหร่ มาใส่คอกนี้นะครับ ความจริงที่ใส่คอกนั้นไว้ก็คือไม้ไม่แข็งแรงครับไม้ไผ่มัน เปราะนะครับ กลัวตอนกลางคืนนะครับไม่มีพ่อเลินก็ไม่เผื่อน้องเจ้าหลุดออกไปมันอันตรายนะ
เลื่อยแขนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่เลื่อยอยู่ตรงนู้น เลื่อยอยู่ข้างบนมองใกล้ๆกล้องชุด วันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันของ อ่าแม่แม่อ่า โรงเรียนอนุบาลช้างโขงของเรานะครับ แล้วก็พ่อหนอมครับ พ่อหนอมอยู่นู่นดูเจ้าเจ้ามานี่เร็ว นี่ครับ พังจันเจ้าครับสมชื่อเป็นพังครับพังอย่างเดียว โอ้ย เอื่นเราไปเล่นหน่อยแค่อย่างเดียวไม่มา
นี่โทรนี่โทรมาจากบ้าน เพิ่งเลย
อืมอืม
ใส่ใส่อันละสองกับพ่อ
นี่แม่แป้งก็ เริ่มอารมณ์ดีแล้วนะครับ ได้มาอยู่ตรงนี้ก็มีที่เดินเยอะนะครับก็เริ่มอารมณ์ดีขึ้นนะครับไม่เศร้านะครับ อารมณ์ดีแล้ว เอาฟางถือ ถือกล้องว่างเรื่อยอยู่นี่แหละ ให้น้องฟางถือกล้องครับ หรือเบิ้งจันเจ้าหรือเบิ้งยังไง เสื้อผมตัดได้หลายเติมแล้ว
ไปเอาไปฟังแล้วยูทูบไป
เสื้อของอู้ผม
ว่าเพิ่งใหม่ยาวของมัน ตาเพิ่งใหม่ไม่ถึงน้องไหม เอาควงได้ นี่เนาะ
เก่งหรอกเอาเก่งได้แล้ว
จับใหม่เหรอ
เสียบลงหูยังอ่ะพอเจ็บ
ฮะ
ลงหูยัง
ลงแล้ว
เดี๋ยวให้มันบ่เปิด เรื่องอ่ะ อาบอีก เออ แต่ก็แล้วนะกู โอ้ จับตัวนี้ หลายหลายหลาย
อ๋อพวกคุณมันจะไม่แข็ง
เสาต้นสูง
ทำตัวนี้
มานี่มานี่ดูดูดูไปให้พวกเขากินน้ำแบบ
เออ
เอฟ ซี พรุ่งนี้ย่าจะมาถึงแต่เช้า เพราะว่าเราจะเอาไปส่งให้น้องดาวนะคะ ส่วนที่สุรินทร์ถามว่ามีหญ้าไหมเขาจะส่วนมากจะเป็นอ้อยเนาะนะคะ เราจะเอาหญ้าไปส่งให้น้องดาวนะคะ
แม่ เรา
อ่าแต่เช้านะคะพรุ่งนี้นะคะ
เราเรา เอาเอาเอา เอาอีกไหม
โอ้ย
โอ้ยเทวดาเราก็กินกล้วยคือกัน
เราจะให้น้องปื้มนะคะ เอาไปส่งให้นะคะ ช่วงสายๆนะคะพร้อมกับไปส่งอ่า
เอา กินไหมกินไหมเออนั่น
น้องแป้งไปหาน้องดาวด้วยนะคะ
นั่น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 เอามือมือมืออุ้ยเสพคักอ่ะเราก็กินกล้วยสุก
มันนี้มันเอาไปโรงเรียนนะ
ตายบ้านเธอคือเป็นเส้นนี้กินหมดเลย เอา
กล้วยซื้อเฮ้ย
นี่นะคะ
มันหวาน
บรรยากาศที่บ้านนะคะ
โอ้ยเฮีย
อ่า โรงเรียนของเราก็ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ
อ้ำ
อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ก็
นี่ สูมึงเบิ่งติดเลยเลย
เต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะ ช่วยกันแบบนี้นะคะ ความร่วมไม้ร่วมมือ
แซ่บหลาย
จันเจ้าเธอเอาอะไรมาติดฉันจะไปติดดินเลย
ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี มาเป็นกำลังใจนะคะ สั่งยาให้กับ อ่าห่อปลาร้าไปฝาก
ปีนเมืองเอาปีนเมือง
จะได้พี่แม่ค่ะ
ได้บ่เอาได้บ่เอา มัดเสามัดเสาไหม
เอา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 มานี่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 
ปื้มมัดเสา
เทสเทส
มานี่มานี่นี่กล้วย
เจ้าเทศเด้อ
โอ้แล้วเอ้ยแล้วมึงจะไปหยังกระวุ่นกระไหวน้ำเขาแทวสกัดเอา อืม เดี๋ยวก็ไล่โคมดอกเด้อเอานี่กล้วย มันแม่นสิเอา
ใครจะประเดิมย่านะคะ
หูน้ำแตก
ไปส่งให้น้องดาวบ้าง
แซ่บปะ
อ่า เราจะ อ่าหญ้าที่เราเอาไปส่งน้องดาวนะคะ ที่แม่ซีร่วมกันสั่งเนี้ยก็จะเป็นของโรงเรียน เพื่อเป็นขวัญขวัญกำลังใจให้
มันบ่กินนี่แหละมันเอาใส่คอกนั่น
ฮะ
เออ
นะ
ทำไม
กล้วยอยู่คอกนะ
สั่งหญ้าให้ฟ้าให้พี่เลิฟนะคะ
โอ้มันก็เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนซื่อๆเนี่ยไปเล่นอีกแล้วน่ะ สูมัดน้ำเสาน้ำเด้อน่ะ
พักกันเนาะ เอาเร็วเทเสาเร็วเออ
ตามใจไอ้พวก
โอ้มึงมึง
โอ้ย
เจ้าของเขาเทเสา
ผู้ไปก็ห้องเจ็บเจ็บเจ็บมัน
เจ้าของทดลอง
ตอนตั้งเลย
แข็งแรงบ่
เห็นแต่
เพื่อล่ะ
มีคนเห็นเออ
คอยพุทธไปแม่นบอก
เห็นแต่มันอยู่ในคอกไอ้จันเจ้าเลยจะเจ้าแน่ในทุ่งมัน
มันมันไปแล้วกินแล้วกินทุ่งเอ๋นั่น
แข็งแรงบ่ลองมึงเอาปีนเอา
เลยมึงนี่บอกบอกว่าเอาแล้วเขาไปบังคับห้องหาปลาหนิมออกว่าได้เด้อท่าเอ้ย
ปีนที่ล่ะ
คุณยายพดต่อไปให้พี่รู้ไปว่าคุณยายพดก่อนจะเพิ่มกิจกรรมของของสิ
เบิ่งพี่ลิกกลับมาเกลือแล้ว เขาชอบเกลือแล้วกู เกลือละลายพิมพ์แล้วสาจะเป็นมิตรแล้วมันเก่าขาหมด
เอ้ย
โอ้ยแม่แม่แก๊บพี่เกิดแม่แก๊บพี่ตุ้มหยอดตะกร้าเปิดตะกร้าให้ร้อยนึงค่ะยา แพงมากสิ แมน
ให้ทุบซอยบ่ตะหนอม มันทุบซอยนะเจ้าทุบซอย
สาวแป้ง มาลงนี่ อื่นจะเสด็จไปส่ง
เพื่อนนี้สุดชีวิตเด้อ เราต้องไปกินข้าวของเขาบ่มีบ่
คนเมืองหลายเลยพี่ละ
พุ่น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 
เออมันออกไปที่น้ำเมืองกันยังไง
มันเขาไปได้น้ำหัวก็จังว่า
ฮะ
โอ้ย
อ่ะเกลือมันอยากให้แต่คนได้กินคนเมืองเป็นพันแล้วแต่
เฮ็ดอย่างเดียวเนาะ
เอาถือยางไปถือยาง
ว่า
เฮ็ดอย่างเดียว
เอาถือยางไป
ฮะ
ถือยางให้ไปฟังกันไกลๆไป
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งสอนมามาถือเสือกไม้เนี่ยขาวๆ
เป็นจังซี่ละละ
เฮ็ดอย่างเดียว ฮะ เฮ้อ
ร้านไผ่
โอ้
เอาไปไปบ้าง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเทศเทศ
เดี๋ยวจะเอาออก จันเจ้าปุ๊บวิ่งไล่นกเพื่อ เอาไปร้านพี่วุฒิ อาจารย์กิ้ว
พูดละ
บ่เหงาดอกแต่สวดๆเต็มเฮียนอยู่นี่
เสร็จแล้ว คอกใหม่
เอา
แล้ว
มึงมาเอาผ้าไปที่ยางมึงเอา ผ้ายางอ้อม
เจ้ามาปีนขึ้นนะบ้างเอาปีนปีนนะเก่งนะเว้ย
เสือกตัวนี้
ปีนบ้างลูกปีนบ้าง
หนูหมดแห้งแล้วหนูแลนทักโพดเจ้าอ่ะ
เอาลองมึง
มันมีเสือกยาวๆอยู่บ่วะ
บ่ตีหัวตอนนี้นะตอนมืนสุด
นี่
โอ้มันมีคนได้คลิปจากคน
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับเสริมสามฝั่งฝั่งนี้ไม่ได้เสริมครับ
นะเขามีคนในคลิปกับเพื่อดีเนาะ
ดูความสูง
บ่มันได้หน่อยเดียวเนาะก็มันเจ้าของที่ห้องตายไปว่าจักรักเขาไปพยายามใดอันบ้านนั้นก็ได้
โอ้ยจะสูงท่วมไม่หน่อยแล้ว เจ้าเร็วเจ้าเร็ว
เจ้าบอกหนูเหนื่อยแล้ว
เจ้า เร็ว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 
เห็นหันไปเห็นตลาดแรงรุ่นเดียวหมอนี่มันก็ไปยามใด
ย่านนี้ หูว่าขึ้นเมื่อไหร่ไม่อยากขึ้นนี่
ไปยายพดกับทั้งไปเอาหลานทั้งไปเอาจันเจ้าเนาะ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย ว่าละ
ล็อกไว้อยู่สิมันจึงจะแข็ง
เตรียมกันเตรียมกัน
เอามึงก็กระติงขิงเลย
แต่เจ้าบอกว่าหมดแห้งแล้ว
บ่ให้มันติงขิงเลยเบิ่งว่าตานี้มึงลุดไปตานี้ลุดไปมึง
อืม
หมดแห้งแล้ว
ลุดเบิ่งลุดได้ตานี้
ซอยผู้นั้นขุดซอยผู้นี้ขุด
อ๋อ
นี่เออถูเอาถูเออ
เออแน่นดีดิ
ถูเบิ่งมาตรฐานบ่ถู
เอ้า จุดจับจี
ถู
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ปื้มด้วยนะคะ
ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ปื้มพี่ปอนด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับผม